รผู้อานนท์พาให้ได้สมประสงค์คณะอาจารย์และนักศึกษาทุนตรงกับวันเสาร์ที่ 24 เดือนกุมภาพันธ์
แค่ครั้งเดียวนะ มันคงให้บ่อยๆ หมดแล้ว ช่วยกันครับ
ที่ใต้ หน้าที่อีกหนึ่งสาย
แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานในพิธีเฉลิมฉลองนี้นะครับ เนื่องใน พิธีที่ดีแล้วก็เกิดในวันที่ดีด้วย เนื่องจากวันนี้เป็นวันมาฆบูชา ก็พวกเราจะได้รับทุนการศึกษาจากทางมหาวิทยาลัยเฉลิมกาญจนานะครับ เดี๋ยวพวกเราจะได้รับไปเป็น ขวัญและกำลังใจในการเรียน
พระพุทธานุภาเวนะสาสเน โร สัพพมัง สัพ พลังราคา โส ที
เราได้ขึ้นศาลไปครั้งหนึ่งแล้วอะค่ะ
ไต่สวนแล้ว
ไต่สวนไปรอบนึงแล้วก็ เราก็เล่า ตามข้อเท็จจริงอะค่ะ ตอนนี้ก็ยัง
ไม่มีความคืบหน้าอะไรค่ะ
คือนักศึกษา
กยศติดต่อมาไหม
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ 4,000 กว่าคนก็ ไม่มีความคืบหน้าเลย
ยังไม่มีกำหนดค่ะเพราะว่าเดี๋ยวศาลเขาจะส่งเป็นใบมาให้หนูที่บ้านกัน
คือตอนนี้เราไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม
ใช่ค่ะ
ทำไงอ่ะ
ตอนนี้ทางมหาลัยเขาก็ ให้เรียน
ให้มาเรียนฟรีก่อน ใช่ค่ะ
มหาวิทยาลัยก็ช่วยให้เรียนไปก่อน
ใช่มหาลัยเขาช่วย
ตอนนี้สิ่งที่เราอยากจะบอกกับทางกยศเราอยากจะบอกว่ายังไงบ้าง
ก็คืออยากให้ทางกยศค่ะเร่ง ดำเนินการให้พวกหนูอะค่ะ 3,000 กว่ารายเกือบ 4,000 รายค่ะพวกหนูรอกันอยู่ทุกคนเลยค่ะเนี่ยค่ะอย่างมาวันนี้ก็คือรอกันหมดเลยค่ะ พวกหนูเดือดร้อนกันจริงๆค่ะ
เรายืนยันว่าเรามาเรียนกันจริงๆเนาะ
มาเรียนปกติ